สวัสดีค่ะ นี่เป็นใบผักกาดหอมป่านะคะ มันไม่มีใครปลูกมันเกิดเอง อันนี้จะเก็บไปแกง แกงเหมือนกับแกงใบขี้เหล็กค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ มันจะมียาง ยางเนี่ยมันจะขม แต่มันเป็นยานะคะ ดูอีกสิ เก็บไปอีกสักนิดหนึ่ง มันแก่อย่างนี้แต่ว่าเวลาต้มแล้วมันเปื่อย โห ต้นนั้นก็แก่ ต้นนั้นก็แก่ ที่อยากได้คืออยากได้ต้นอ่อนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนั้นมันลองเดินดูสิ มีต้นที่อ่อนกว่านี้อยู่แถวนี้ไหม แล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บใบใบหม่อน ไปใช้แทนใบยะนาง อืมต้นนั้นก็แก่ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้อาจจะมี อ๋อ ตรงจุดนี้ นี่ เนี่ยค่ะ มันเป็นวัชพืช นี่โหพุ่มงาม ก็ถือว่าแก่ อ่า พอละ พอแล้วค่ะ เมื่อกี้เก็บไปหน่อยนึงแล้ว นี่นะคะ จากนั้นก็ไปเก็บใบหม่อน ดอกผักกาด ไปเก็บใบหม่อนกันค่ะ แกงเสร็จเรียบร้อย แกงแบบง่ายที่สุด ไม่ได้โขลกพริกแห้งตะไคร้อะไรไม่ได้โขลกเลย คือพริกแห้งก็หั่น และไม่ได้คั้นน้ำใบหม่อนด้วย เพราะว่าจะไปเก็บแล้ว คนมันเยอะ ไม่ได้เดินไป ถึงจะไม่เหมือนแกงขี้เหล็ก แต่มันอร่อยนะคะ แล้วแต่ใครชอบแหละ นี่ กินถ้วยเล็กๆไปก่อน ใส่ผักกระแยงลงไป อร่อย เนี่ย ผักกระแยงนะนั่นน่ะ เสียงแมว เสียงแมวของพวกเรา งืดงืดน้ำมันใส นี่แกงใส่เกลือกับน้ำปลา ไม่กล้าที่จะใส่ปลาร้าเพราะว่า กลิ่นมันจะออกไปรบกวนข้างนอกค่ะ อืม แมว สีขาวนี้คือหอม หอมหัวใหญ่ ต้มน้ำทิ้งสองน้ำ จืดไป ที่เป็นเหมือนหนามอยู่หลังใบเนี่ยค่ะ มันไม่มีแล้ว ถ้าใครอยากให้มันละเอียด เหมือนขี้เหล็ก บางคนเนี่ยชอบกินแบบละเอียด เอาไปปั่นก็ได้นะคะ ไม่ได้ไปซื้อหอมแดง ถ้าไม่มีหอมแดงใช้หอมแขกก็ได้ แต่นี้ไม่มีทั้งสองอย่างเลยใช้หอมหัวใหญ่ ชอบกินแบบนี้ ไม่ได้โขลกสักอย่าง ตะไคร้ก็ไม่ได้โขลกเนี่ยยังเป็นชิ้นๆอยู่เลย เวลาแกงขี้เหล็กก็ชอบแกงแบบนี้ ไม่ต้องไปใส่ ไม่ต้องไปใส่เนื้อสัตว์เลยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย คือแกงเป็นผักอย่างเดียว เสียดายที่มันไม่มีกลิ่นเหมือนขี้เหล็กเท่านั้นแหละค่ะ อร่อย ที่เก็บมาต้มได้ตั้งครึ่งหม้อ แกงได้ครึ่งหม้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ